ไปได้หน่วยงามกับแบ่งกันกินได้หน่วยสุกกับแบ่งกันกิน
ปากคลองถมทุกวัน เจริญ นะคะ อืม อืมสวยไหมคะ คนเอาไปยำคนเอาไปต้มเอ้ยไปตัก
เป็นปลูกต้นใหญ่ใหญ่เนาะ ปลูกต้นใหญ่ๆแบบนี้มันย่อยลง เป็นเด็กน้อยก็ไป พากันไปซ้อ
แกกินโลดค่ะเนี่ย หวานดี นะ หวานดีค่ะคุณผู้ชม เป็นเพื่อนจ๋า
พี่น้องจ๋าผู้ใดเคย กินแม่ค่ะเนี่ยผู้ใดเคยกินแม่มาเบิ่งดูค่ะ ลูกใหญ่ๆหวานหวาน
อืม อืม หวานค่ะ หวานอยู่ตรงนี้บ้านขอนแก่นเรานี่ สะดวกสบายทุกอย่าง อย่างนี้แหละค่ะอยากกินอะไรมีหมด ไม่ต้องไปสอย บางคนก็ไปยำ สวยฮะ
นี่หกสิบบาทค่ะเนี่ยหกสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบแค่นั้นเองจะไปถึงในร้านนะโรงอาหารในที่เราไปสถานที่ต่างๆร้อยยี่สิบค่ะ แม่เสงี่ยมก็ซื้อหน้าปากซอยแม่เสงี่ยมนี่แหละ หน้าปากซอยบ้านขอนแก่นนะคะเราไปสถานที่ต่างๆร้อยยี่สิบค่ะ แม่เสงี่ยมก็ซื้อหน้าปากซอยแม่เสงี่ยมนี่แหละ หน้าปากซอยบ้านขอนแก่นนะคะลูกใหญ่ๆหวานๆ
อืม อืม หวานค่ะ หวานอยู่ตรงนี้บ้านขอนแก่นเรานี่ สะดวกสบายทุกอย่าง อย่างนี้แหละค่ะอยากกินอะไรมีหมด ไม่ต้องไปสอย
แต่หน่อยมากเลยค่ะต้นอันนี้มาเป็นเนี่ยมาเป็น อ่า ขามเทศเนี่ยมะขามเทศเนี่ยกินมาแต่หน่อยค่ะ เลย
ครอบครัวกินอยู่คนเดียวนี่น่ะคนอื่นไม่กิน อร่อยค่ะ
เจริญหน่อยนะคะในในอะไรในโรงอาหารในอะไรที่เป็นติดรสชาติมากกันหน่อย ก็เหมือนเหมือนบ้านเฮากินส้มตำก็จะชอบกินส้มตำเห็นไหมคะ แม่เสงี่ยมก็ชอบคือกันส้มตำก็ชอบแล้วก็
กินเพลินดี
นั่งกินไปกินมา เพลิน
แม่เสงี่ยมไม่ทำไม่ยำไม่ ไม่ทำไม่ยำไม่ตำ แกะกินเลยค่ะ แกะกินโลด ครอบครัวกินอยู่คนเดียวนี่น่ะคนอื่นไม่กิน อร่อยค่ะ
ซื้อได้หกสิบบาทนะคะโลนึงนะคะท่านผู้ชมจ๋ามาค่ะมาชิมด้วยกัน มาชิมด้วยกันค่ะลูกใหญ่ๆอร่อยแซ่บ อร่อยดีเนาะ บ้านเฮาชอบอยู่ดอกเนาะผู้ใดเกิดรุ่นเก่าๆนะ ก็จะมีตรง เป็นประทับใจมาแต่เด็กน้อยก็กินมาแต่เด็กน้อยเลยเป็นน้อยๆเลยค่ะ บัดนี้ค่ะใหญ่มากมันไม่เห็นอยู่ในตลาดตะลี่เป็นถุงเป็น
อยู่ตรงนี้บ้านขอนแก่นเรานี่ สะดวกสบายทุกอย่าง อย่างนี้แหละค่ะอยากกินอะไรมีหมด ไม่ต้องไปสอย
กิโลก็ไม่เท่ากันค่ะบางคนก็ขายหกสิบบางคนขายเจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบร้อยนี่ถ้าอยู่ในที่
อยู่ในถุงก็มีให้กินแล้วมากินเลยนะคะสบายสบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นี่ค่ะดูสิคะเนี่ย หวานหวานนะ เป็นปลูกต้นใหญ่ใหญ่เนาะ ปลูกต้นใหญ่ๆแบบนี้มันย่อยลง เป็นเด็กน้อยก็ไป พากันไปซ้อดู ดูค่ะดู ดูค่ะใครเคยกินบ้างไหม ใครเคยกินบ่ อยาก แม่เสงี่ยมก็เลย ซื้อมาเลยค่ะเนี่ยเป็นกิโลเลยนะคะเห็นสวยๆงามๆซื้อมาเป็นกิโลเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ก็ชอบเพราะว่ากินแต่น้อยเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ยพากันถือไม้สาวไปซอย เงยหน้าซอย ได้น้อยได้กับดู ดูค่ะดู ดูค่ะใครเคยกินบ้างไหม ใครเคยกินบ่ กิโลก็ไม่เท่ากันค่ะบางคนก็ขายหกสิบบางคนขายเจ็ดสิบ แปดสิบเก้าสิบร้อยนี่ถ้าอยู่ในที่ เราไปสถานที่ต่างๆร้อยยี่สิบค่ะ แม่เสงี่ยมก็ซื้อหน้าปากซอยแม่เสงี่ยมนี่แหละ หน้าปากซอยบ้านขอนแก่นนะคะ
แม่เสงี่ยมไม่ทำไม่ยำไม่ ไม่ทำไม่ยำไม่ตำ แกะกินเลยค่ะ แกะกินโลด
สมัยก่อนนั่นมีต้นหนึ่งอยู่กลางบ้านกลางหมู่บ้านนะคะบ้านแม่เสงี่ยมอยู่ใกล้ รั้วใกล้กัน ซอยกินเนาะเอาไม้สาวไปยังไปซอยไปมินเนาะ กิน มะขามเทศซื้อมาเป็นกิโลเลยค่ะเนี่ยดูสิคะ เวลาเรานั่งเล่นๆอย่างนี้นะคะ แกะ เจริญหน่อยนะคะใน ในอะไรในโรงอาหารในอะไรที่ยังเนาะบ่ได้ไปซอยยากเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้ไปซอยยาก เนี่ยเอาแต่เรามีเงินซื้อกินเลยนะคะง่ายไม่ต้องไปสอน เป็นประทับใจมาแต่เด็กน้อยก็กินมาแต่เด็กน้อยเลยเป็นน้อยเลยค่ะ วันนี้ค่ะใหญ่มากมันไม่เห็นอยู่ในตลาดตะลี่เป็นถุงเป็นติดรสชาติมากกันหน่อย ก็เหมือนเหมือนบ้านเฮากินส้มตำก็จะชอบกินส้มตำเห็นป่ะคะ แม่เสงี่ยมก็ชอบคือกันส้มตำก็ชอบแล้วก็
เดินมาก เซเว่นโลตัสไม่หมด แต่จะเลือกที่จะไปอยู่บ้านสวน นะคะ
อันนี้ก็ชอบเพราะว่ากินแต่น้อยเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ยพากันถือไม้สาวไปซอย เงยหน้าซอย ได้หน่วยได้กับอันนี้ก็ชอบเพราะว่ากินแต่น้อยเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ยพากันถือไม้สาวไปซอย เงยหน้าซอย ได้หน่วยได้กำชนจริงๆแล้วก็ ในร้าน รู้ๆหน่อยเนาะ ร้อยยี่สิบนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย หน้าปากซอยแม่เสงี่ยมเห็นไหมคะดูสิคะเนี่ย หวานหวานนะ
เดินมาก เซเว่นโลตัสไม่หมด แต่จะเลือกที่จะไปอยู่บ้านสวน นะคะ
ผู้ใดเคยกินชอบป่ะค่ะ แม่เสงี่ยมชอบกินค่ะแม่เสงี่ยมชอบ <laughs> เขาเรียกว่ามะขามเทศเนาะดู ดูค่ะดู ดูค่ะใครเคยกินบ้างไหม ใครเคยกินบ่ ค่อยกินเนาะเอาไม้สาวไปยังไปซอยไปมินเนาะ กินเราไปสถานที่ต่างๆร้อยยี่สิบค่ะ แม่เสงี่ยมก็ซื้อหน้าปากซอยแม่เสงี่ยมนี่แหละ หน้าปากซอยบ้านขอนแก่นนะคะ
หวานดีมาอยู่นี่อ้วนแน่ หน้าปากซอยบ้านแม่เสงี่ยมมีตลาด
เป็นปลูกต้นใหญ่ใหญ่เนาะ ปลูกต้นใหญ่ๆแบบนี้มันย่อยลง เป็นเด็กน้อยก็ไป พากันไปซ้อ นี่หกสิบบาทค่ะเนี่ยหกสิบบาทหกสิบเจ็ดสิบแค่นั้นเองก็ไปถึงในร้านนะโรงอาหารในที่ชุม อันนี้ก็ชอบเพราะว่ากินแต่น้อยเป็นเด็กน้อยเนี่ยโอ้ยพากันถือไม้สาวไปซอย เงยหน้าซอย ได้หน่วยได้กับหยังเนาะบ่ได้ไปซอยยากเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้ไปซอยยาก เนี่ยเอาแต่เรามีเงินซื้อกินเลยนะคะง่ายไม่ต้องไปซอยหยังเนาะบ่ได้ไปซอยยากเนาะบัดนี้เนาะบ่ได้ไปซอยยาก เนี่ยเอาแต่เรามีเงินซื้อกินเลยนะคะง่ายไม่ต้องไปซอย
บางคนจะไปยำบางคนเอาไปตำ ตำส้ม
ซอยกินเนาะเอาไม้สาวไปยังไปซอยไปมินเนาะ กิน สมัยก่อนนั่นมีต้นหนึ่งอยู่กลางบ้านกลางหมู่บ้านนะคะบ้านแม่เสงี่ยมอยู่ใกล้รั้วใกล้กัน เป็นติดรสชาติมากกันหน่อย ก็เหมือนเหมือนบ้านเฮากินส้มตำก็จะชอบกินส้มตำเห็นบ่คะ แม่เสงี่ยมก็ชอบคือกันส้มตำก็ชอบแล้ว
กับคลองถมทุกวัน เจริญ
พี่น้องจ้าผู้ใดเคย กินแน่ค่ะเนี่ยผู้ใดเคยกินแน่มาเบิ่งดูค่ะ มาแบ่งกันกินนะครับหมู่หมู่ข้างบ้านเพื่อนนักเรียนน้อยๆนำกันเนาะ กันรักกันนะไปซอยอันนี้แหละค่ะเนี่ยไปซอยแล้วก็แบ่งกันกิน
อยู่ในถุงก็มีให้กินแล้วมากินเลยนะคะสบายสบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
กินเพลินดี นั่งกินไปกินมาเพลิน อร่อยแซ่บละ